สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่นปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ ที่เอามาให้ท่านผู้ชมชมเร็วนะคะ ชมเร็วก็เพราะว่าเลขเด่นปากแดงศักดิ์สิทธิ์นั้นก็เข้านะคะ งวดที่แล้ว งวดวันที่ 16 กรกฎาคมนั้นเข้านะคะ งวดนี้แอดคิดว่าคงจะเข้าแน่นอน เพราะว่าตรงกับหลายสำนักนะคะ ตรงกับหลายสำนัก เลขหน้าปกเด่น 5 นะคะ เด่น 5 เด่น 5 มี 51 54 แล้วก็ 59 นะคะ งวดที่แล้วแอดมักจะเอาตัวนี้ไปให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ สำหรับเลขเด่นปากแดงศักดิ์สิทธิ์ งวดที่แล้วเด่น 3 นะคะ เด่น 3 เข้า 36 นะคะ เด่น 3 เข้า 36 มักจะเอาตัวเลขตรงนี้นะคะ ตรงนี้มาให้ท่านพิจารณา งวดนี้ก็เช่นกันนะคะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเลขตรงนี้เด่น 5 นะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 สำนักอื่นก็เด่น 5 เช่นกันนะคะ เด่น 5 5 9 อันนี้ก็ 59 54 54 สำนักอื่นก็เด่นเช่นกันนะคะ เด่น 4 5 เนาะ แล้วก็ 51 นะ ถ้า 51 ก็นี่ รากมะเดื่อของคำชะโนด เลขคำชะโนดก็เข้านะคะ เลขปากแดงศักดิ์สิทธิ์ก็เช่นกันนะคะ งวดนี้ 3 ตัวนี้จะเข้าหรือไม่ แต่ว่าแอดคิดว่า 5 เข้านะคะ 5 เข้า ตัวจับคู่ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เนาะ แต่ว่างวดที่แล้วเพราะว่าเขาจับคู่นั้นเข้านะคะ ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมพิจารณากัน เลขเด่นปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดนี้นะคะ เด่น 5 นะคะ เด่น 5 5 จะเข้าหรือไม่ เรามาดูตัวเลขข้างในกันเลยจ้า สามตัวรางวัลที่ 1 เต็งโต๊ดนะคะ 5 2 4 7 6 3 2 แล้วก็ 629 968 ตัวนี้ตัวจับคู่ไม่ค่อยเข้านะคะ ไม่ค่อยเข้า ก็เลยนี่ค่ะ แต่ว่าเขาให้มา38เนาะออก2ออก36เนาะ เลขงวดนี้ถ้าจะให้แอดชอบนี่ เอาตัวไหนดี งวดนี้ก็ยัง เอาตัวนี้เพราะว่าเป็นเลขมงคลของเดือนสิงหาคมเนาะ28หน้านี้ก็เด่น28เช่นกันนะคะ เลขมงคลนะคะ ก็ควรเอาไปพิจารณาเนาะ บนนะคะปากแดงศักดิ์สิทธิ์นั้นเด่น2ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ชุดพิเศษ3ตัว182 485แล้วก็389เลขที่มาตรงกันกับหลายสำนักนะคะปากแดง ศักดิ์สิทธิ์ล่างนะคะ ที่ตรงกันก็คือเลข8558นะคะ งวดที่แล้วเลขท้ายนะคะ เลขท้าย เขามาบนนะคะ งวดที่แล้วเด่น3นะคะแต่ว่ามาบนเนาะ งวดนี้เด่น5แอดคิดว่ามันตรงกันกับหลายสำนักนะก็เลย มา เม้นไว้ ที่เลข85ชุด3ตัวไม่ค่อยเข้านะหน้านี้นะไม่ค่อยเข้า ชุด3ตัวเขาก็เด่น8เนาะ เลขล่าง เด่น5นะคะปากแดงศักดิ์สิทธิ์ เลขล่างเด่น5เลขยันแดง เลขยันแดงนี้ เด่น3นะคะ เลขยันแดงเด่น3ตรงนี้เป็นเลขมงคลนะคะ28เนาะ ชูชกเรียกทรัพย์58นะคะชูชกเรียกทรัพย์งวดที่แล้วเขาเด่น3เข้านะคะ งวดที่แล้วเด่น3เข้า งวดนี้เด่น5นะคะ งวดที่แล้วเด่น3นะคะ เข้าตัวเด่น งวดนี้เด่น5นะคะเด่น5แดงนครอินทร์ก็มักจะเข้าเสมอนะคะงวดนี้เด่น28ซึ่งเป็นเลขที่แอดชอบเนาะ28อันนี้ก็ตรงกับหลายสำนักเนาะเลข5995นี่ค่ะเลข28เป็นเลขมงคลนะคะเลขมงคล ก็ลองไปพิจารณาดูหน้านี้นะคะ แต่ว่าที่ตรงกันกับหลายสำนักก็คือเลข58นะคะ อันนี้ก็ยังเด่น258อยู่นะคะ ยังเด่น258อยู่ ตรงลอยลมบนนะคะ งวดที่แล้วเข้าตัวเด่นนะคะ36ลอยลมบนเข้าตัวเด่นนะคะ อันนี้ฟันธงก็ฟันธงที่เลข3เนาะ อันนี้ฟันธงที่เลข5ลอยลมบนงวดนี้เด่น2นะคะเด่น2งวดที่แล้วเด่น3นะคะเด่น9นะคะงวดนี้เด่น งวดที่แล้วเด่น6งวดนี้เด่น9นะคะ แอดก็เอาตรงนี้มาพิจารณาบ่อยครั้งนะคะเพราะว่ามักจะเข้าเนาะ เอามาพิจารณา งวดที่แล้วตัวเด่น มา85นะคะ งวดที่แล้ว งวดนี้มา85งวดที่แล้วมา36ก็เด่น3เหมือนเดิมนะคะ เด่น3เนาะ งวดนี้มา8มา58มา58 8มาแรงนะคะ จะเป็นเลข58ตามที่ เม้นไว้เนาะ งวดนี้เลข8มาแรงเนาะนี่ โดยเฉพาะเลข58เนาะ เลข58งวดนี้8มาแรง18 8มาแรง โดยเฉพาะเลข58เนาะมาแรง มาแรงจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น นี่ค่ะนี่8มาแรง โดยเฉพาะเลข85เนาะมาหลายสำนัก85นี่ แต่ว่าตัวจับคู่มักจะไม่ค่อยเข้าเนาะ งวดนี้จะเข้าหรือไม่ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ก็มา8เช่นกันนะคะเนี่ย นี่มา58นะคะเนี่ย นี่ก็มา8เช่นกัน หรือจะเป็น8228เนาะ ตรงนี้ก็28นะคะ สรุปแล้วแอดคิดว่าคง8มาเนาะงวดนี้8อะไรคะ8อะไร85หรือไม่85หรือไม่นะคะ หรือจะเป็น82ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไปเลขเด่นงวดนี้8มาแรงนะคะ หรือจะเป็น85เนาะ ก็ฝากขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่าน กดไลค์นะคะ ที่ท่านกดไลค์ ก็ถือว่าท่าน มีน้ำใจเนาะ ที่กดไลค์ให้กับ แอด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ เลขเด่นงวดนี้ แอดคิดว่า เอาพวกนี้ไปเสี่ยงก็ไม่ นะคะเอาพวกนี้ไปเสี่ยง ก็ไม่เสียหายมากนะคะ งวดที่แล้วเขาก็เข้านะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะสวัสดีค่ะ